เอาเมื่อวานได้คะแนนดีกว่านะ
เป็นอายุโอเค
ลุ้นโพว่าจะตกด้วยซ้ำตัวมันจะผ่านไหมคำถามมันก็ถามรู้มากเลยอ่ะ
อ้าวคิม คิม ครูขอหนึ่งคำลูกครูขอหนึ่งคำค่ะผอพึ่ง
ครับ
ผอพึ่ง
ขอพึ่งเหรอ
ครับ เรามาช่วยกันคิดอักษรสูงคำในอักษรสูงกันค่ะหนึ่งคำผอพึ่งอะไรขึ้นต้นด้วยผอพึ่งบ้างไหนบอกคุณครูสิ
อืม อืม
นึกออกไหม
นะ
ค่ะ
อ๋อเผา
เผาโอเคเผานะคะ เมษาลูก เมษา
ผ้าค่ะ ผ้า
ผ้า ผ้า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 
มันเกินไปแล้ว อ๋ออ่ะบอกพึ่งก็พึ่งไง
ผ้านะคะ ต่อไปมีนาเมษาแล้วก็มีนา <laughs> มีนาอยู่ไหนลูก
วันนี้
อยู่ไหนคะ อะไรดีลูกขอเพิ่ง
ที่จริงอ่ะ คนรักนะ
ผิด ผิด นะคะ
ว่า
คำว่าผิด
แต่น้องมันก็จะแบบ
ได้เลยนะคะคำนี้เยี่ยมมาก ต่อไป ครูขอฝอฝา ฝอฝา จัสตินจัสติน คำว่าอะไรดี จัสตินคำว่าอะไรดีลูก
ฝากครับ
ฝากฝากนะคะ ฝากเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝากนะ ต่อไป อูเจียลูกอูเจีย
ผมครับ
อะไรนะคะ ฝอฝาลูกฝอฝาฝน ฝนใช่ไหมลูก โอเคฝนนะคะต่อไป โฟกัสเตรียมไว้เลยลูกโฟกัส ฝอฝาอีกหนึ่งตัวค่ะ
ฝาแฝด
ฝาแฝดนี่มีคำสองพยางค์ด้วยนะคะดีมากเลยนะคะ อ้าวใครคิดคำสองพยางค์ที่มีพยัญชนะต้นเหมือนกันได้บอกคุณครูด้วยนะคะฝาแฝดอย่างเช่นคำว่าฝาแฝดอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปถอถุงหรือถอฐานก็ได้นะคะสองคำนี้ เจมี่คิดไว้เลยเจมี่ตอบครูยังนะครูลืมแล้วล่ะ เจมี่ตอบยังนะ
แม่อยากกินน้ำอ่ะ
ยังครับ
ยังโอเคถอถุงหรือถอฐานก็ได้ลูกมาหนึ่งคำ
ขาดครับ
ถอ
แม่จะเลือกต้นอะไร
อาดอถาดถูกไหมคะครูเขียนถูกไหม
เลือกต้นแมว ถูกครับ
แม่เลือกบัตรอะไร
โอเค มา ต่อไป คิมแล้ว9 9 number 6 9 number 6 ขอถุงก็ได้ทอฐานก็ได้ขอหนึ่งคำลูก อะไรดีนะอะไรดีนะ
โอ้
อะไรนะลูก
ลืมแล้วเนี่ย
ลืมแล้ว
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 ยกงานแล้วเนี่ย
จงนั้น <laughs> อ๋อคุณครูไม่เรียกสักทีใช่ไหมเลยลืมเลยใช่ไหม โอ้ช้าไปอีกนะ อ่ะแล้วไหนอ่ะไหนอ้าวหายไปแล้ว9 9หมายเลข6 9อยากได้คำไหนลูก9อยากได้ตัวไหนอ่ะบอกคุณครูซิ เอาอันไหนลูก ทอถุงหรือทอทานก็ได้ มีใครอยากตอบไหมมีคนยกมือ ใครยายบัวยายบัวบอกมา ยายบัวทอถุงหรือทอฐานก็ได้ลูกเปิดไมค์ด้วยลูกเอาอะไรคะ
ทานค่ะ
ทาน ทานใช่นี้ไหม ใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ
นั่นแหละทาน อ้าว9 9 9 9 6 9 6คิดได้ยังลูก มาเร็วครูขอหนึ่งคำ9อยู่ไหนแล้วลูก เอา95ก็ได้95ช่วยหน่อยเร็ว ไม่เปิดวิดีโอและ95 95 95เปิดวิดีโอให้คุณครูเห็นหน้าหน่อยเร็วว่าหนูยังอยู่กับคุณครู
ถุงค่ะ
ถุงนั่นไงถุงเนี่ยแน่นอนเลยใช่ไหม โอเค
พอแม่บอกไม่ให้ทำอย่างนี้
ต่อไปต่อไป
เขียน
ขอไข่ลูกขอไข่ ขอขวดเลิกใช้แล้วนะคะขอเป็นขอไข่นะคะ ขอไข่ เบสิกอยู่ไหมลูกเบสิกไม่เห็นวิดีโอเลย เบสิก โอโซนไม่อยู่ โมจิแล้วลูกโมจิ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 
ข่าวค่ะครู
ขอไข่ ข่าว ข่าวแบบ ข่าว แบบทันเหตุการณ์เนี้ยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอเคถูกนะนะข่าวข้าวนะ พุทธพุทธขอหนึ่งคำลูก
เออ เข็ดครับ
เข็ด แบบว่าโดนตีจนเข็ดเนี้ยเหรอใช่ไหม
ครับ
เล่นแล้วโดนตีจนเข็ดแล้วพูดเข็ดไหม เข็ดไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
โอเค
เข็ม เข็มขัด เข็มกัด
เข็มกลัดใครเอ่ยใครพูดเอ่ย มองไม่เห็นเลย เก้าเก้าเลขที่ห้าเข็มกลัดอ๋อเข็มกลัดอ๋อ
เข็มกลัดค่ะ
เข็มกลัดใครพูดอ่ะ ครูพูดครูเขียนให้นะเข็มเฉยๆได้ไหม
หนูเองค่ะ Kru Elle
ใครเอ่ยหนูเองคือใครบอกชื่อหน่อยลูก หน้าจอ
เมษาค่ะ
อ๋อเมษาเมษาโอเคขอบคุณมากเมษานะคะได้อีกหนึ่งคำต่อไปสอเสือสอศาลาสอฤาษี ตัวไหนก็ได้หนึ่งตัวขอหนึ่งคำโอโซนโอโซนตอบยัง โอโซนขอหนึ่งคำลูกขอหนึ่งคำ สอเสือสอศาลาสอฤาษีก็ได้ค่ะ คำว่าอะไรดี
ติด สาย
สออายอสายถูกไหมคะ ครูเขียนถูกไหม ครูฟังถูกไหม